สวัสดีค่ะ อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ วันนี้มาอยู่นารานะคะ นี่ค่ะ คือที่ที่เราจะพัก นี่เลยค่ะ ภัคสินา อันนี้เป็นที่ที่เราจะมาพักนะคะ ไม่แน่ใจว่าบริเวณด้านในเป็นไงบ้าง อันนี้คือบริเวณรอบๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ ก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปติดต่อเขาก่อนนะคะ อืม ภัคสินา เดี๋ยวเข้าไปติดต่อเขาข้างใน
เมื่อกี้อะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามาพักที่นี่หรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คอินกันนะคะ อันนี้จะเป็น ซุ้มกาแฟ ตอนเช้าดื่มกาแฟได้ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่
จะมีกาแฟโอวัลตินขนมปัง
อ๋อ ที่นี่เขาก็จัดเรียบร้อยเรียบร้อยนะ แต่ที่นี่ดีตรงที่ว่าใกล้บิ๊กซีเลยนะคะ ติดกับบิ๊กซี <laughs> เดี๋ยวเราเช็คอินก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเนาะ
ได้มอไซค์บอกนะ
พี่ขับไม่แข็งอะเลย <laughs> เดี๋ยวไม่มีใบขับขี่แล้วเขาจะมาจับพี่หรอ
ส่วนมากไม่ค่อยค่ะแถวนี้เขาไม่ค่อย
เหรอ อ๋อ
มอไซค์ไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่นะคะ เราพักชั้นสอง
ทางนู้นเลยค่ะ
นี่ โอเค ขอบคุณมาก
ค่ะ
โอเค นี่นะคะ เราพักที่นี่นะคะ
เดินตรงไปทางนี้นะคะแล้วก็จะเจอบันไดอยู่ ซ้ายมือ
ได้
ถ่ายทัน
น้อง น้องพี่ <laughs> น้องเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินมาส่งเรานะคะ เออ มันก็น่ารักดีนะคะ เป็น อันเนี้ย น่าจะสบายสบาย เข้าไปดูกัน <laughs> นี่ นี่ค่ะ พอเข้ามาข้างในก็ จะเป็นอีกแบบนึงเลยนะ เป็นอีกลุคหนึ่งเลย <laughs> อันนี้คือบริเวณ เราพักที่ชั้นสอง นี่ตรงนั้นน่ารักดีนะคะ เขาก็มีมุม ให้ถ่ายรูปได้นะคะ นี่คือผัง ขึ้นไป อืมเราพักห้องนี้นะคะ เขาก็จะให้เรามานี่ไง อือฮึ ให้ดู เชฟ นี่เลย พอเข้ามา ประมาณนี้นะคะ เสียบก่อน นี่ไงล่ะ โอ้มีไฟ ไฟสลัวสลัว อืม อ๋อเข้ามาเลย แต่โอ้ยอันนี้ดีนะคะ เขามี อันนี้ด้วย นี่ปลอดภัยนะคะ โรงแรม หลายที่นะคะที่ไม่มีตัวล็อกตัวนี้ให้เนาะ แต่ที่นี่มีนะคะ อืม ก็สบายใจได้หนึ่งอย่าง โดยรวมห้องก็จะเป็นประมาณ นี่ค่ะ แต่ไฟทำไมสลัวจัง เดี๋ยวดูไฟก่อน อืมเดี๋ยวนะ อืมเขามีไฟ ก็จะมีนะคะเป็นเตียงเดียวเนาะ เอ้ยเขาเรียกเตียงคู่อะ เตียงคู่นะคะ ห้องนี้นะคะคืนหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ พักได้สองท่านนะคะ อืมแต่ไม่มีไฟอ่ะ ไฟแต่ไม่ได้ <laughs> โอ้ยนี่แต่ว่า มีไฟแค่ดวงนี้ดวงเดียวนะคะ อืม มองเป็นระเบียง แต่ว่าระเบียงจะถึงกันนะ อืม ตรงนั้นเป็นบิ๊กซีอะ ตรงนั้นเป็นบิ๊กซีอยู่ใกล้บิ๊กซีอะค่ะ แต่ว่าระเบียง ถึงกันอยู่นะคะ แต่เขามีกรสองอัน มีกรให้ล็อก ชึบ อันนี้เป็นไฟข้างหลัง แต่เสียอย่างเดียว มีไฟ ดวงนี้ดวงเดียวนะคะ มีไฟดวงนี้ดวงเดียว แล้วก็ อ๋อแต่ดีตรง มีให้ปิดแล้วก็มีกรอนประตูให้ด้วยนะคะ อืม มีไฟดวงเดียว เปิดแอร์ก่อน ดูในตู้เย็น ในตู้เย็นมีน้ำให้สองขวดนะคะ อ่า นี่ค่ะ มีสบู่ มีแชมพู มีแชมพู แชมพูมีสองอันนะคะ แชมพูสองอัน สบู่สองอัน อืม เดี๋ยว โอ้ย มี ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็น โอ้แต่ทำไมลึกลับจัง <laughs> นี่เปิดแอร์ก่อน เปิดแอร์แล้ว อืม อันนี้เปิดโทรทัศน์ เปิดตรงนี้ล่ะ อืม ให้เลย แต่ มีหมอนโอเคสีแปลกดีอะไม่เคยเห็นโรงแรมไหนเป็นสีแบบนี้ ก็มีผ้าห่มนะคะมีผ้าคลุมเตียงมีผ้า ให้สองผืนนะคะ แต่ไฟดวงนี้เปิดไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เท่ากับมีไฟดวงเดียวนะคะ มีที่วางมีที่แขวนผ้าให้นะคะ อืม นี่จะเป็นกฎระเบียบของเขานะคะ ห้ามสูบบุหรี่นะคะ นี่คืออะไรอ๋อทิชชู่ ทิชชู่อยู่ตรงนี้เขามีทิชชู่ให้ที่นี่นะคะ อ่าเรามาดูข้างในห้องน้ำ อ๋อแยกนะคะ อ๋อห้องน้ำสะอาดนะคะ เปิดดูก่อนว่าน้ำใช้ได้ไหมโอ้พื้น น้ำโอเคอยู่ น้ำโอเคอยู่นะคะ อ่าอันนี้เป็นที่ล้าง <laughs> แต่ทำแปลกมากเลย เฮ้ย อุ๊บ ก็ โดยประมาณในห้องน้ำก็ประมาณนี้นะคะก็คือห้องน้ำ สะอาดดีนะคะ อืม แต่อุปกรณ์ของใช้ในห้องน้ำเขาจะเอาไว้ด้านนอกนะคะ ในห้องน้ำก็จะโล่งๆอย่างนี้นะคะ โดยรวมก็โอเคอยู่นะคะแต่ว่าเสียนิดเดียวคือมีไฟอ่ะให้เราแค่หนึ่งดวงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าเวลาที่เรามาแล้วเรา นั่งทำงานเนี่ยไฟมันจะ พอไหม <laughs> ไฟมันจะสว่างไหมเดี๋ยวต้องลองถามเขาดูเนาะ ว่ามีไฟดวงเดียวเองเนาะ ค่ะอันนี้นะคะห้องนี้ก็ราคาที่ห้องละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อหนึ่งคืนเนาะพักได้สองคนนะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ